สวัสดีครับ อยู่กับนายชัยพาแซ่บครับผม วันนี้เฮามากินตำแตงครับผม ตำแตงตอนยังไงครับผม ตำแตงกับแคบหมูครับผม น้ำหลายๆจักหน่อยครับผม ก็มักซดน้ำครับผม ซดน้ำโกโก้ครับผม โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับนายชัยพาแซ่บครับผม มื้อนี้มากินตำแตงครับผม ตำแตงแซ่บๆ ครับผม ใส่บักขามเปียกแล้วก็บีบบักนาวครับผม ใส่บักขามเปียก บีบบักนาวแซ่บเข้าไปครับผม แล้วก็ใช้ผงชูรส น้ำตาลนะผม น้ำปลา น้ำปลาร้าครับผม แล้วก็ปรุงรสให้มันนัวๆ ก่อนค่อยสับบักแตงใส่ครับผม ใส่อีปูครับผม อีปูดองแซ่บๆ ครับผม อีปูดองใส่เลย แล้วก็ตำครับผม ตำโคเล่โคเล่ใส่กันครับผม ให้มันนัวๆ ครับผม ตำโคเล่โคเล่ไปเลยครับผม ส้มตำแซ่บๆ ครับผม ตำแตงอร่อยๆ แล้วก็ปาดบักแตงใส่ครับผม ปาดบักแตงใส่สี่ห้าหน่วย แล้วตำโคเล่โคเล่แซ่บๆ ครับผม เด้อครับผม กินตำบักแตงแซ่บๆ เหมือนกันครับผม ผมตำแตงแซ่บๆ ครับผม ตำแตงแซ่บๆ ครับผม มาเลยครับผม นัวๆ ใส่ปูใส่ปลาร้าแซ่บๆ ครับผม หยุดก่อน หยุดก่อน ไม่เอาท่านั้น ตำแตงแซ่บๆ